สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูต้นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยปลูกยังไงกระถางนี้ยังไงก็ไม่แตกไม่โตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูน้องว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เนาะเขาเป็นยังไง นะยังไงก็ไม่โตแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะ มาขุดนะคะขุดหัวเขาแล้วเสร็จแล้วจะมาดู นะคะแล้วก็เราก็จะตัดจอมออกนะคะตัดจอมออก แล้วเราก็จะปลูกเพื่อให้เขาแตกกอไวนะคะ นะซึ่งการตัดจอมออกเนี่ย ตัดจอมก็คือตัดต้นนี้ออกให้ติดรากแล้วก็เราก็จะเหลือหัวที่อยู่ใต้ดินนะคะ เพื่อมาปลูกนะคะ เนาะเดี๋ยวตอนนี้เราจะขุดดูก่อนว่า อาการน้องเขาเป็นยังไงทำไมถึงไม่โต เป็นที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเนาะ ยังไงก็ไม่โตนะคะเราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาละ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขุดออกนะคะเพื่อนๆเนาะ เราขุดออกแล้วนะเพื่อนๆลองมาดูหัวเขานะ หัวเขาไม่โตแล้วก็ไม่ค่อยแตกนะคะและแตกช้า เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ล้างแล้วเสร็จแล้วเราก็จะตัดจอมตัดตรงนี้ นะคะ ตัดตรงนี้แล้วก็จะเอาหัวไปปลูกนะคะซึ่งการตัดจอมออกเนี่ยแล้วก็เอาหัวไปปลูกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้ บอนสีนะคะแตกกอไวมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาไปล้างก่อนนะคะ ดูหัวค่ะอันนี้หัวนี้ก็ น่าจะตัดจอมแล้วเอามาปลูกใหม่ ต้นนี้พี่กนตรีซื้อมานะคะเพื่อนๆเนาะ นะ ไม่โตนะคะลองดู นี่ก็จะมีเขี้ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อน จะเอาไปล้างก่อน ล้างก่อนนะคะ โอ้มันเน่าด้วยนะเพื่อนๆหัวนี้เน่าเลย หัวนี้เน่าเลย หัวนี้หัวเล็กนี่เน่า นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ มีเขี้ยว เดี๋ยวเราตัดจอมแล้วก็ปลูกใหม่นะคะเห็นไหมเขี้ยวก็กำลังออกเยอะแยะเลย นะแต่หัวนี้เน่านะเพื่อนๆนะ ค่ะตอนนี้เราตัดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เขาตัดจอมนะคะเราก็จะได้ต้นนี้ต้นนึงนะคะต้นนี้ก็มีเขี้ยวเห็นไหมคะ1 2 3นะต้นนี้ก็มีเขี้ยวการตัดจอมออกนะเป็นการกระตุ้นให้ หัวบอนสีที่ของเดิมเนี่ยให้เขาแตกกอไวนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะตายแล้วล่ะเพราะเขาจะตายเขาก็ต้องปรับตัวเพื่อให้ แตกหลอดนะคะแตกยอด แตกกอออกมานี่ก็หลายเขี้ยวเลยนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ฝังไว้นะคะ นะฝังไว้ นี่เราก็จะได้2กระถาง เดี๋ยวเราจะฝังไว้นะ แล้วอันนี้เราก็ได้อีกนะคะ เขาเรียกตัดจอมนะคะเพื่อนๆเนาะ นะตัดจอมนะ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะถ้าใครอยากให้แตะ บอนสีนะคะ แตกพุ่มแตกกอใหญ่นะเราก็ตัดจอมเขาอย่างนี้ ถ้าปล่อยไว้เขาก็จะไม่โตนะเพื่อนๆเนาะโตช้า เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นนี้ไปปลูกได้ต้นนึงแล้วที่เหลือนี่ก็อีกกระถางนึงนะคะ นะ ตัดจอมแล้วเอาหัวไปปลูกนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะคือบอนหัวที่พี่กันตรีตัดจอมออกแล้วนะคะแล้วก็มาปลูกซึ่งพี่กันตรีทดลองนะคะเนาะ เห็นไหมคะว่าเขาแตกออกมากี่ต้นนะคะหลังจากที่เรา ตัดจอมเขาออก1 2 3 4 5นะคะ6ต้นนะคะเพื่อนๆ5ต้น6ต้น อันนี้1หัวนะคะ นี่1หัวที่พี่กันตรีตัดจอมออกแล้วมาทดลองปลูก แล้วเขาจะงอกไวมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้นนี้ก็ใช่นะคะต้นนี้ก็ตัดจอมเหมือนกัน ก็เลยเอามาฝังไว้นะเพื่อนๆนะ สรุปแล้วว่าถ้าบอนหัวของใคร หัวบอนหรือต้นบอนของใครยุบนะ ใกล้จะตายหมดแล้วล่ะเราจะปล่อยให้เขาตายหมดนะ เราขุดหัวออกมาแล้วก็ตัดจอมออกแล้วก็เอาหัวเขาไปฝังไว้ เอาไปปลูกไว้แล้วเขาก็จะแตกไวแบบนี้นะคะ เนาะเดี๋ยววันนี้ ก็พี่กันตรีก็เลยแนะนำวิธี ปลูกบอนสีนะคะให้แตกกอใหญ่นะคะกอสวยโดยวิธีตัดจอมนะคะ เราก็จะได้บอนแบบนี้นะเพื่อนๆเขาจะโตไวมากเลยเหมือนเขาจะต้องปรับตัวว่าเขาโดนตัดแล้วอะ ค่ะเสร็จแล้วตอนนี้ดินนะคะดินที่จะใช้ปลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นดินปลูกนะคะดินที่เรามันซื้อดินถุงเนาะ ดินถุงมานี่เป็นดินปลูกนะคะ ดินปลูกแล้วดินละอันนี้ดินที่ผสม ดินหมักใบก้ามปูนะคะ หรือใบสำฉานะเรามาหมักไว้เนาะ แล้วอันนี้เป็นขี้จิ้งหรีดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะผสมนะคะในขี้จิ้งหรีด ปุ๋ยขี้จิ้งหรีดนะคะ เอ้ยไม่ใช่โทษที ปุ๋ยมูลไส้เดือน โทษทีนะคะเพื่อนๆเนาะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ โทษทีโทษที โทษทีไม่ใช่ขี้จิ้งหรีดเป็นมูลไส้เดือน เราจะผสมดินเข้าด้วยกันนะเพื่อนๆ ผสมดินเข้าด้วยกัน นะคะ เราก็จะได้ดินอย่างเงี้ย ดินหมักไว้สำฉาเนี่ย เขาจะชอบมากเลยนะคะ ผสมดินกัน ผสมดินเข้าด้วยกัน มีทั้งดินปลูก ดินที่ บักใบสำฉาแล้วก็ ปุ๋ย มูลไส้เดือนนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะ นี่เป็น ดินในกระถางดินเก่า เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนดินให้เขา เปลี่ยนดินให้เขาเลยนะคะ เพราะว่าดินแรกเนี่ย ดินของเขาอาจจะมีเชื้อราอะไรก็ได้เนาะ เราใช้3ส่วนคือดินถุง ดินหมักใบก้ามปูแล้วก็ปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ผสมกันเนาะเพื่อนๆ ก็จะได้ดินประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็เอาดินใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ดินใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปลูก ใช้ตัวนี้นะคะ วางไป วางไปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ วางไป เราก็เดี๋ยวเราจะได้ ปลูกแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราปลูกแล้วนะคะ เราปลูกแล้วเราก็ดินกลบนะคะเพื่อนๆเนาะ ดินกลบลงไปก็ประมาณเนี้ย น่าจะประมาณ1 อาทิตย์เขาก็ขึ้นมาละ เขาจะถ้าเราตัดจอมเนี่ยเขาจะแตกไวมากเลย ดินใส่ลงไปนะคะ นะ ดินใส่ลงไป น้ำรด เปลี่ยนใหม่เขาเลยเปลี่ยนดินใหม่ นะคะ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้เขาเปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขานะคะ เปลี่ยนดินใหม่ให้เขา ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ค่ะเดี๋ยวอันนี้ที่เหลือ แล้วก็ดินใส่ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะปลูกไปนะคะ ปลูกไป เปลี่ยนที่อยู่ให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะโตนะคะเพื่อนๆ ปั๊บ นี่ ปลูกอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะ สองต้นเลยค่ะตอนนี้เราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างบนเราก็เอา มูลไส้เดือนนะคะ ใส่ไปนะคะมูลไส้เดือนเนาะ ใส่ไปนะนี่ต้นเดิมนั่นแหละนะคะ ต้นเดิมที่ทำท่าจะแย่นั่นแหละแต่ว่า อันนี้ยังไม่เอาใบออกนะจะดูก่อน นะคะ นะก็เป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นบอนสีของใครแย่โทรมนะคะแย่โทรมไม่โต นะเพื่อนๆก็ตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ไปไหนหรอก อย่างน้อยเขามีหัวให้เราแล้วหัวใหม่ เขี้ยวใหม่ในหลังจากตัดจอมออกนะเขาจะโตให้เรานะโตให้เรา แตกให้เราไวมากเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาจะต้องปรับตัวอยู่ให้มีชีวิตอยู่รอดนะคะเขาก็จะต้อง มีต้นใหม่ ออกมาให้เรานะคะเหมือนกับต้นนี้ที่พี่กันตรีทดลองดูเนาะ นะพี่กันตรีทดลองดูก็ได้แบบเนี้ยนะ มีหัวแล้วตัดข้างบนออก ตัดจอมออก จอมของเขาจะโทรมนะคะแต่หัวใหม่ของเขาจะสวยมากเลย แตกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็รอดูอีกสัก น่าจะสัก7 วันอะพี่กันตรีว่านะ7 วัน นะ อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยได้แบบเนี้ย นะคะ